ท่านผู้ชมคงเห็นอะไรเปลี่ยนไป เห็นเจ้านี่ไหมครับ ตัวระเบิด นี่คือ mod วิตตี้นะครับวิตตี้ก่อนอื่นเลย mod วิตตี้จะ attack จริงๆ โอเค story mode อะ คือวิตตี้อยู่ใน bonus mode นะ วิตตี้อยู่ใน bonus mode แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนเนี่ย bonus week ก็คือมาแทนซิโก้ easy ก่อนเลยเพราะผมไม่รู้หรอกว่าโหดไหม มา แล้วก็เข้านานด้วย นานจุงเบยแฮะ
Three, two,
มาละวิตตี้
one, go!
วิตตี้วิตตี้นั่นแหละน่าจะวิตตี้เพราะมันเป็น W มานาน มองไม่ทัน มาเร็ว ยังไม่ทันได้เริ่มเลย โอ้โห เล่นยากอยู่นะเร็วอยู่ แต่มันไม่มาตามเพลงอ่ะ มันไม่ตามเพลงเลยอ่ะ วิ่งยากนะ เสีย ยากจริงยากจริง วิธียากจริง มันโหมด easy หรือว่า hard วะเนี่ย <laughs> ยังเร็วเลย แล้วคือเพลงมันไม่ตรงเนี่ย ก็ยิ่งทำให้เล่นยากเข้าไปใหญ่เลย มันสับสนนะดิ แล้วมันก็เข้าช้าด้วยตัดต่ออีกแล้วเหรอ ตัดรู้เนี่ย
Three, two,
ต้องตัดละ
one, go!
ต้องตัดละ มาละโคตรช้าเลย คือปกติอะไอ้วิตตี้มันต้องเริ่มร้องก่อนเว้ยมันไม่ได้เป็นนะ มันเลยก็เร็วเกิน ผมมาพอเล่นได้อยู่เว้ยแต่มันเล่นยากเกิน คือแบบมันชอบร้องไม่ตามเพลงอะ คือแบบ มันโหมดที่อะไรอะโคตรยาก นี่ยากจริง เนี่ยอะไรวะกวนจริงยากอะ เฮ้ยมันไม่ได้อะเอายังไงวะ กด easy แล้วเนี่ย ยังต้องลง mod อีกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขอไปลง mod ก่อนนะ โอ้กว่าจะลง mod เสร็จ เดี๋ยวก่อนลง mod เสร็จเรียบร้อยละ mod ที่ไม่ต้องกดอะไร ให้ฝั่งนั้นกดอย่างเดียว <laughs> โคตรดีเลยดีกว่า Epic
แบบนี้นะครับขณะเดียวกันห้างสรรพสินค้าบาง
epic epic มากเลย รู้สึกว่ามัน attack มาก จากที่เราไม่ต้องกดอะไรเลย
โม
โอเค
เดือน
ยังสบายอ่ะ
ระดับแล้วเป็นประเด็นที่ยาวจาก
<laughs> อุ้ยเยอะเบ้ยต้องกดนิดเดียวนะ
ซึ่ง เดี๋ยวก็จะมีทาง
บางตัวมันก็มา บางตัวมันก็บล็อกอะ บางบล็อกมันได้ แต่ผมรู้ว่ายังไงก็ต้องเป็นแบบเก่า ผมรู้ยังไงก็ต้องมี รอ ไป จนกว่าจะจบเกมมันนะอุ้ย โอ้โหรัวเกินรัวจริงรัวจริง โหรัวเกิน เก็บกดก็ในมดนี้นะครับ ผมจำลิงก์มันไม่ได้ก็เลยไม่ได้ใส่ลิงก์ไว้ละ โอ้โหอย่างโกงนี่ว่ะ โกงเกิน โอ้โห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  โอ้โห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  อะไรกันวะเนี่ยมันอะไรกันเนี่ย เยอะเกิน What the fuck
ของโรงพยาบาลเนี่ยนะคะก็มีการเปิดรับ
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
ใช้ในการรักษาผู้ป่วย
โอ้โหดูดิดูดิดูดิโอ้โหรัว
เปิดรับบริจาค
โอ้โหรัว เขียนมันก็มีแค่นี้แหละจำเพลงได้อยู่
แช่แข็งแล้วก็
แล้วก็ยืนแจ็คเท่กันอยู่นั่นแหละ
สามารถบริจาคได้ที่สำนักงานผู้อำนวยการ
โอเค ก็ถือว่าผ่านได้อยู่
ในวันและเวลา
เพราะการโกงยังไงล่ะ
ที่หนึ่งที่ยังต้องรอการประชุมจากทางคณะกรรมการ
โหลดมอดนี่มา มอดก็โกงมาก
เรื่องของสมาคม
แค่นี้แหละไปละมอดโกงมากแต่
ออกประกาศให้ปิดบริการเร็วกว่าปกติโดยทางนาย